ปูผี ริมทะเลอันเงียบสงบยามค่ำคืน ไร้ผู้คนและสิ่งมีชีวิต มีเพียงท้องทะเลและความมืดอันว่างเปล่า ชายหนุ่มคนหนึ่ง ออกเดินเล่นริมชายหาดตามลำพัง เดินไปพักใหญ่ เมื่อเหนื่อยล้า เขาก็ทิ้งตัวลงนั่งริมหาด เสียงคลื่นและลมทะเลเย็นๆ ทำให้หนังตาของชายหนุ่มหนักอึ้ง ก่อนจะผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว จู่ๆ ในน้ำทะเลอันใสสะอาด ก็ปรากฏสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจิ๋ว พวกมันค่อยๆ ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆ เดินเข้ามาใกล้ชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ริมชายหาด เมื่อมองให้ชัด ก็เห็นว่ามันคือสัตว์ที่มีกระดองกลม มีก้ามใหญ่ๆสองอัน เดินแนวขวางตรงมาที่ชายหนุ่ม พวกมันก็คือปูนี่เอง เจ้าปูตัวน้อยเหล่านี้ ดูไม่ต่างอะไรกับปูปกติ นอกเสียจากลวดลายประหลาดที่กระดองของมัน ซึ่งดูแล้ว เหมือนกับหัวกะโหลกไม่มีผิด พวกมันค่อยๆเข้าไปหาชายหนุ่ม ที่นอนหลับไม่รู้เรื่อง ก่อนจะช่วยกันพ่นก๊าซบางอย่างใส่หน้าของเขา หลังจากที่พ่นก๊าซจนพอใจแล้ว พวกมันก็ใช้ก้ามปูหนีบไปตามร่างกายของชายหนุ่ม ราวกับทดสอบว่า เหยื่อยังรู้สึกตัวหรือไม่ เมื่อพวกปูเห็นว่า ชายหนุ่มไม่รู้สึกตัวแล้ว พวกมันก็ชูก้ามขนาดใหญ่ขึ้น ก่อนจะตวัดลงมาฉีกเนื้อหนังของมนุษย์อย่างรุนแรง จนเลือดสาดกระเซ็น และรุมฉีกกินเนื้อสดๆอย่างเอร็ดอร่อย ชายหนุ่มไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังถูกกินทั้งเป็น เมื่อร่างของชายหนุ่มค่อยๆถูกแทะจนเหลือเพียงโครงกระดูก พวกมันก็หยุดกิน และเดินไปยืนนิ่งรวมตัวกันอยู่ริมหาด พวกปูทั้งหมด ยกก้ามชูขึ้นไปบนท้องฟ้าอันมืดมิด หลังจากนั้นไม่นาน บนท้องฟ้าก็ปรากฏวัตถุลึกลับ บินแหวกอากาศเข้ามาเรื่อยๆ มันมีลักษณะคล้ายกับจานบินสีเงิน มันลอยมาใกล้ชายหาด ปล่อยแสงสีขาวสว่างจ้า ดูดพวกปูผีพวกนี้ ลอยขึ้นยานไป ในขณะที่ลอยขึ้นไป เจ้าปูที่ดูภายนอกเหมือนปูธรรมดา ก็แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ที่จริงแล้วพวกมันคือเอเลี่ยน เอเลี่ยนที่ยานเสียหายและสูญเสียพลังไปมาก จนไม่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ จากพวกมันบนจานบินได้ เจ้าพวกปูผีจึงต้องออกล่าหาเหยื่อเพื่อฟื้นพลัง และชายหนุ่มคนนี้ คือผู้โชคร้าย ที่ถูกพวกมันพ่นยานอนหลับใส่และกินทั้งเป็น เมื่อมีพลังดังเดิมแล้วเจ้าเอเลี่ยนปูเหล่านี้ จึงสามารถเรียกยานแม่มารับกลับดาวของพวกมันได้
จระเข้ ว่ายน้ำมา นอนอ้าปาก ตัวสีเขียวจระเข้ไม่ใช่นิดเดียว ตัวยาวหางยาว จระเข้ ปากกว้างเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่แสนน่ากลัวจระเข้คลานไปหลายตัวบางตัวก็นอนอาบแดด จระเข้ ว่ายน้ำมา นอนอ้าปาก ตัวสีเขียวจระเข้ไม่ใช่นิดเดียว ตัวยาวหางยาว จระเข้ ปากกว้างเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่แสนน่ากลัวจระเข้คลานไปหลายตัวบางตัวก็นอนอาบแดด ปลาดุกกินคนมีจริงหรือไม่ เรื่องเล่าตำนานก็ว่ากันไปว่ามันกินคน ปลาดุกยักษ์นี้มีจริงหรือไม่ นิสัยดุร้ายทำร้ายผู้คนและมันกินมนุษย์ ปลาดุกยักษ์เจ้าตัวนี้มีอยู่ในอเมซอนออกว่ายน้ำออกล่าเหยื่อพร้อมกลืนคนลงท้องมันตัวใหญ่ใหญ่เกินทนใครได้เห็นเป็นต้องกลัวมันพุ่งมามันกัดแทะมันกัดกลืนคนลงท้อง ปลาดุกกินคนมีจริงหรือไม่ เรื่องเล่าตำนานก็ว่ากันไป ว่ามันกินคน ปลาดุกยักษ์นี้มีจริงหรือไม่ นิสัยดุร้ายทำร้ายผู้คนและมันกินมนุษย์ ปลาดุกยักษ์เจ้าตัวนี้มีอยู่ในอเมซอนออกว่ายน้ำออกล่าเหยื่อพร้อมกลืนคนลงท้องมันตัวใหญ่ใหญ่เกินทนใครได้เห็นเป็นต้องกลัวมันพุ่งมามันกัดแทะมันกัดกลืนคนลงท้อง ฉลาม สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเล ฉลาม ฝันร้ายเหล่าปลาน้อยใหญ่ และมนุษย์ ฉลาม อยู่บนสุดของห่วงโซ่ อาหาร ฉลาม อสูร กายใต้ท้องทะเล เป็นนักล่ามาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มีความโหดร้ายความแข็งแกร่งเกินกว่าใครเขา ฟันฉลามคมมากไม่มีวันผุ แสนดุแสนโหดตั้งแต่ท้องแม่ฉลาม สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเล ฉลาม ฝันร้ายเหล่าปลาน้อยใหญ่ และมนุษย์ ฉลาม อยู่บนสุดของห่วงโซ่ อาหาร ฉลาม อสุรกายใต้ท้องทะเล ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ เดินดูเชื่องช้าไม่มีอะไรแต่ที่จริงแล้วเธอรู้ไหมมันกัด มันโหด ที่จริงคือตัวอันตรายที่สุด ผู้คน ต้องตายไปมากมายทุกปี เจ้าปลาตัวจริงมาแล้วนะ ไล่กัดทุกตัวที่เข้ามา น่ารักที่ไหนโหดแบบนี้ หลีกหนีให้ไกลในทันที ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ เดินดูเชื่องช้าไม่มีอะไรแต่ที่จริงแล้วเธอรู้ไหมมันกัด มันโหด ที่จริงคือตัวอันตรายที่สุด ผู้คน ต้องตายไปมากมายทุกปี จ้าปลาตัวจริงมาแล้วนะ ไล่กัดทุกตัวที่เข้ามา น่ารักที่ไหนโหดแบบนี้ หลีกหนีให้ไกลในทันที ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ เดินดูเชื่องช้าไม่มีอะไรแต่ที่จริงแล้วเธอรู้ไหมมันกัด มันโหด ที่จริงคือตัวอันตรายที่สุด ผู้คน ต้องตายไปมากมายทุกปี เจ้าปลาตัวจริงมาแล้วนะ ไล่กัดทุกตัวที่เข้ามา น่ารักที่ไหนโหดแบบนี้ หลีกหนีให้ไกลในทันที